สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีนะคะ ขอต้อนรับแฟนๆนะคะ เข้าสู่รายการ Happy to Go ใช่ค่ะ
Happy to go ค่ะ
วันนี้ก็พบกับแคทค่ะ ปวัติศาค่ะ
เมษาฤทธิเพชรค่ะ
ค่ะ พบกับเราสองคนเช่นเคย บอกเลยว่าวันนี้เราจะมีอะไรดีๆมาฝาก
ทุกครั้งที่เจอกัน
<laughs> เมษาอึ้งค่ะ เมษาอึ้งพูดเรื่องดีแล้วเมษาจะอึ้งเล็กๆ <laughs> ใช่ค่ะ ก็จริงๆแล้วทุกครั้งที่เราเจอกันไม่ว่าจะเป็นแคทเมษาพี่จุ๋มหรือว่าน้องเก๋
พี่จุ๋ม
<laughs> น้องเก๋
พี่เก๋น้องจุ
พี่เก๋หรือว่าน้องจุ๋มนะคะ
๋ม
ก็จะมีสาระเรื่องราวดีๆ
ค่ะ
ที่สามารถให้แฟนๆรายการของเรานำไปปรับเปลี่ยนใช้กับชีวิตประจำวันเพื่อดูแลสุขภาพนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ให้ดียิ่งขึ้นด้วยทริคเล็กๆน้อยๆที่เรานำมาฝาก
แต่วันนี้
อืม
มันก็เป็นเรื่องที่แบบไม่ต้องไปหยิบมาจากที่ไหนไกล ก็คือเป็นเรื่องที่ทางท่านผู้ชมทางบ้านน่ะนะคะ
ค่ะ
ได้โทรเข้ามาปรึกษาบางทีโทรเข้ามาสอบถามเกี่ยวกับปัญ่หาสุขภาพ
อืมใช
ก็อย่างบางทีเนี่ยลูกไม่ใช่ลูกค้าคือท่านผู้ชมทางบ้านก็จะโทรมาถามว่าเนี่ยรู้สึกว่าง่วงบ่อยมึนหัวทำไมตื่นมาแล้วแบบนอนเยอะแต่ยังรู้สึกเพลียอยู่ตอนกลางวันกินทานกาแฟดื่มกาแฟไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ก็อยู่ได้ประมาณชั่วโมงก็กลับมาง่วงอีก
ใช่ๆบางทีกินอาหารตลอดเวลากินอาหารครบทุกมื้อแต่ยังมีความรู้สึกว่าเฮ้ยยังอยากกินอาหารอยู่นะ
หิวตลอด ใช่ค่ะ ก็คือเหมือนกับว่าอย่างบางทีเนี่ยคุณท่านผู้ชมจะบอกว่าเนี่ยพี่เพิ่งทานอาหารมื้อเช้าไปแป๊บๆ11
อืม ค่ะ
โมงไม่ทันเที่ยงหิวอีกแล้ว
หิวอีกแล้ว ใช่
ทานข้าวเที่ยงเสร็จไปสักประมาณบ่ายโมงบ่ายสองเริ่มหิวอีกแล้ว
ค่ะ
ทำไมถึงแบบรู้สึกว่าร่างกายต้องการอาหารตลอดเวลาเกิดจากอะไรเหรอ
อืม
เราก็เลยไปหาคำตอบมาให้
ค่ะ ใช่ค่ะ
ว่าปัจจัยเหล่านี้มันเกิดจากอะไรนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็เป็นโรคมันไม่ใช่เป็นโรคอ่ะมันเป็นการบ่งบอกเตือนสัญญาณเตือนภัยให้เราทราบว่าร่างกายของเราเนี่ยสารอาหารที่เราทานเข้าไปเนี่ยสารอาหารมันหายไปไหน
อาใช่ก็คือเกิดจากอาการที่เหมือนทานเหมือนเราดูแลตัว่เองดูแลสุขภาพกินอาหารที่มีประโยชน์อยู่ตลอดเวลาค่ะคุณผู้ชมแต่ร่างกายอ่อนแรงไม่มีแรงง่วงเหงาหาวนอนตลอดเวลารู้สึกว่าเพลียตลอดเวลาทั้งๆที่ก็นอนเพียงพอสาเหตุเหล่านี้เมื่อเราไปสืบหรือว่าไปเช็คข้อมูลมาให้จากแฟนๆรายการที่เรารับโทรศัพท์หรือโทรเข้ามาสอบถามเนี่ยก็คือเกิดจากโรคขาดสารอาหารหรือว่าเอ๊ะแล้วขาดสารอาหารแล้วสารอาหารหายไปไหนล่ะ
ใช ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะเอานอน ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อา
ไปสืบมาแล้วใช่ไหม
ไปสืบ
จ้าง
จ้างนักสืบไปสืบมาแล้ว
อ๋อ <laughs> แพงไหม
วินมอไซค์หน้าช่องนี่เอง ไม่แพง30 บาท <chuckles>
โอเคเราก็เลยได้ข้อมูลมานะคะก็คือส่วนใหญ่ภาวะในเรื่องของการตัวขาดสารอาหารเนี่ยแคทคิดว่าส่วนใหญ่แล้วจะพบในกลุ่มไหน
อืม ค่ะ พบในกลุ่มไหนจริงๆแล้วทุกกลุ่มเจอได้หมดนะคะเมษาเพราะอะไรเพราะยุคปัจจุบันเนี่ยเหมือนอาหารที่เราทานเข้าไปเราคิดว่าเราทานมีประโยชน์แล้วแต่จริงๆมันไม่ได้มีประโยชน์
ค่ะ ค่ะ
เพราะอะไรหมูเนื้อสัตว์ต่างๆนานาเกิดจากการเร่งให้มันเติบโตขึ้นมาเพื่อให้ทันกับการจำนวนประชากรที่ต้องใช้บริโภค
ก็คือฉีดเร่งสารนั่นเองคือหมูก็จะมีสารเร่งเนื้อให้แดงไก่ก็จะเร่งให้แบบเหมือนโตเพื่อที่จะแบบเอาออกมาขายได้เร็วๆออกมาจำหน่ายได้เร็วๆแต่ส่วนใหญ่แล้วจริงๆเนี่ยเขาบอกว่ากลุ่มเนี่ยก็จะเกิดตั้งแต่คือสะสมอะตั้งแต่รุ่นเราเนี่ยแหละก็คือจะเป็นหนุ่มสาว
อืม ใช่ อา ใช่ค่ะใช่ค่ะ อืม หนุ่มสาวหนุ่มสาวชาวออฟฟิศทั้งหลายใช่ไหม่คะ
ออฟฟิศ หนุ่มสาวออฟฟิศใช ก็คือจะแบบเริ่มจะแบบเหมือนกินวันหนึ่งเนี่ย4-5มื้อแต่ยังมีอาการอ่อนเพลียสังเกตไหมกินเสร็จปุ๊บจุกจิกมีของนู่นนี่
จุกจิกจุกจิกจุกจิก่
ใช
อ้วนตามมาอีกนะ
การทำงานของสมองเริ่มเฉื่อยชา
เออ ค่ะ
หรือว่าแบบบางทีเนี่ยง่ายๆเลย วนอยู่กับคำพูดเดิมๆเอ๊ะ
พูดแล้วฉันเคยพูดไปแล้วใช่ไหมเธออะไรอย่างงี้ใช่ไหมเป็นไหม
ประมาณจะทำอะไรก็
พูดวกวนอ่ะ
ย้ำคิดย้ำทำ
พูดวกวนนะคะอันนี้ก็คือเกิดจากขาดสารอาหารหรอกเหรอเข้าใจว่าเมาอะไรสักอย่างไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ ไม่ คือบางทีเราคิดว่าเอ๊ะวันนี้เป็นเพราะเรานอนน้อยเราเพลียอะไรหรือเปล่าแต่จริงๆเนี่ยทั้งๆที่เราก็นอนครบ8ชั่วโมงนะแต่เราก็ยังรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเรายังพักผ่อนไม่เพียงพอ
<chuckles> อา ค่ะ ใช่นะคะนั่นคือหนุ่มสาวออฟฟิศเป็นสัญญาณใช่ไหมคะเพราะว่าอะไรล่ะเพราะว่าแม้จะอย่างที่บอกอะเมษาถึงแม้จะกินอาหารเยอะแยะตลอดเวลาครบทุกมื้อแต่เนื่องจากกระบวนการผลิตหรือว่าการนำอาหารเหล่านั้นมาให้เราบริโภคเนี่ยมันไม่ได้ธรรมชาติเหมือนเมื่อก่อนไง
นี่แหละค่ะเป็นสัญญาณ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อย่างผักยอดฮิตต่างๆนานา ผักยอดฮิตตามตลาดเลยละกันมันก็ไม่ได้โตมาตามธรรมชาติ
ใช่ค่ะ
นะคะไม่ว่าจะเป็นคะน้าบรอกโคลีนะคะมะเขือเทศกะหล่ำปีต่างๆนานาเหล่านี้ฉีดยาฆ่าแมลงฉีดอะไรต่างๆนานานะคะกินเข้าไปสิกินเข้าไปก็ทำให้ร่างกายแทนที่ได้สารอาหารที่เป็นวิตามินต่างๆก็เป็นยาฆ่าแมลงแทน
อืม
ใช่ไหมคะหรือ
คุณพูดถึงบรอกโคลีแล้วก็
บรอกโคลี <chuckles> ใช่ไหมคะชอบทานใช่ไหมหรือถ้าก็เป็นพวกเนื้อสัตว์ต่างๆนานาอย่างเงี้ยนะคะก็จะเร่งสารต่างๆนานาเข้าไปมากมายสารเร่งโตเร่งไข่ไก่หมูอะไรต่างๆมีหมด
ขำ <chuckles> ใช่ค่ะ แสดงว่าเดี๋ยวนี้นี่
นะคะใช่
ทานอะไรสักอย่างหนึ่งก็แบบเหมือนทุกอย่างก็จะมีสารปนเปื้อน
อืม ใช่สารปนเปื้อนนะคะนอกจากว่าเราจะไปปลูกเอง เออปลูกเองก็ยากอยู่แม้กระทั่งอะไรเมษาไอ้ผักที่เขาปลอดดินอ่ะปลอดดินเขาเรียกว่าผักไฮโดรโปนิกอ่ะไอ้ที่เขาเลี้ยงตามน้ำนะคะอย่างนั้นเนี่ยโอเคไม่ได้ใส่ยาฆ่าแมลงไม่ได้ใส่อะไรก็จริงอยู่นะคะคุณผู้ชมแต่ว่ามันเป็นสารที่มันดูงอกงามมันอ้วนเพราะน้ำไง
กะเพรา อ่า แต่ น้ำมันก็มีสารพิษอีก
เออ ใช่มันอ้วนเพราะน้ำมันเติบโตสวยงามเพราะน้ำอะค่ะเมษาฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้รับสารอาหารเท่าที่ควรฉะนั้นมาปลูกผักกินเอง
ก็เหมือนเราทานน้ำเข้าไป
มันก็ไม่เชิงอะมันก็เป็นผักนี่แหละนะคะเพียงแค่ว่ามันไม่ได้เหมือนสารอาหารที่เกิดจาก
อืม
วิตามินที่เป็นปุ๋ยคอกธรรมชาติอะไรพวกนี้นะคะนี่ไก่อ้วนเพราะอะไรเจอสารเร่งเข้าไป
สารเร่ง
ทานเยอะมากก็ไม่ค่อยดีนะคะก็คืออย่างที่เขาบอกคือ you are what you eat ไงกินอะไรก็ได้อย่างนั้นนะคะแต่ว่ายุคปัจจุบันด้วยการเร่งรีบต่างๆนานานี่แหละเมษาก็เป็นใช่ไหมกินอะไรก็กินเรื่อยเปื่อยกินหมูทอดทุกวันนะคะเมษาใช่ไหมคะ
อ่ะ ทุกวัน มันเร่งรีบไงไม
<chuckles> เร่งมาก
่ได้เร่งรีบหรอกแต่มันเขาเรียกความเคยชินคือ เป็นไหมแบบบางทีเนี่ย ตื่นเช้ามานึกไม่ออกว่าตัวเองจะต้องทานอะไร
อ่ะ ไม่เคยอะค่ะตื่นเช้ามามีอาหารรอเรียบร้อย
คือ คุณอยู่บ้านไง
ใช่
อันนี้คือสไตล์ของการอยู่คอนโดมันจะแบบรูปแบบการใช้ชีวิตจะต่างกันคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในคอนโดเนี่ยอาหารแช่แข็ง
ค่ะ อืม
ฟาสต์ฟู้ด
อา
โทรสั่งอ่า
โทรสั่งใช่โทรสั่ง
ไก่ทอดเบอร์เกอร์ ทุกอย่างที่เป็นฟาสต์ฟู้ดก็สะดวกเอาโทรสั่งเพราะมันทำอาหารไม่ค่อยจะได้
ใช่ค่ะนะคะ
อ่า แล้วมันก็อาหารแช่แข็งแล้วก็สะดวกหน่อยก็เข้าไมโครเวฟเดินทำนู่นทำนี่อ่ะถึงเวลาเตือนก็หยิบออกมาทาน
อา แต่อาหารแช่แข็งคุณรู้ไหมไม่ว่าจะเป็นอาหารแช่แข็งหรือแม้กระทั่งพวกขนมปังขนมเค้กหรืออาหารต่างๆที่มันมีสารกันบูดอะรู้ไหมว่าพอทานไปมากๆอะนะคะไอ้สารกันบูดเหล่านี้เนี่ยนะคะมันค่อนข้างจะอันตรายอยู่แล้วมันสะสมในร่างกายแต่สิ่งที่เห็นชัดคือมันจะทำให้เรา
ค่ะ
เลอเลอเปรี้ยวเขาเรียกว่าแล้วก็ กลิ่นตัวมันจะมีกลิ่นตัว
อ๋อที่แบบเวลาเลอมาแล้วเหมือนกลิ่นแบบเหมือนรถเก็บขยะวิ่งผ่าน
ใช่ อ๋อขนาดนั้นเลยใช่ไหมอ๋อเธอใช่ไหมเป็นใช่ไหม
ไม่มันมีบางคนเป็นแบบนั้นจริงๆนะ
<chuckles> เหรอเดี๋ยวนะจะค่อยสังเกตอย่าขอไม่อยากไปใกล้คนที่เลอเหมือนอย่างนั้นดีกว่า
ไม่แต่คือตัวเขาอะไม่ตัวเมษาไม่เป็นแต่เคยนั่งรถไปกับคนที่แบบ
อานะคะ
เป็นแบบเนี้ยคือแบบเลอเป็นแบบนิสัยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเลอครั้งเนี่ยเหมือนแบบรถเขียววิ่งผ่านอะ
ค่ะ อืม โอ้ตายแล้วต้องให้เขาปรับปรุงนะอาจเกิดจากการกินอะไรที่มันมีสารกันบูดมาก
สะ ลำไส้อะไรอาจจะเริ่มมีปัญหา
ใช่ค่ะ นะคะเพราะว่าการกินอาหารที่มันมีสารกันบูดมากๆนะคะคุณผู้ชมค่ะมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรอะมันจะมีวัตถุกันเสียต่างๆซึ่งสะสมไปในร่างกายมันจะมีจุลินทรีย์อะแหละนะคะแล้วก็พอไปสะสมในร่างกายนานๆเข้านะคะตกค้างอยู่ในลำไส้จนมันจะเกิดจากการเหม็นเน่าอืดนะคะก็จะมีการผายลมมีกลิ่นเหม็นมีกลิ่นปาก
ใช่ค่ะ ใช่
ลองสังเกตตัวเองดูว่าตัวเองเป็นคนคนหนึ่งที่ชอบกินอาหารที่ต้องใส่สารกันบูดไหมหรือขนมปังอะไรต่างๆเงี้ยไม่อะค่ะ
อยากพิสูจน์ไหม <chuckles>
<laughs> ทำไมคุณกินบ่อยเหรอ
อันไหนคือถ้าเป็นพวกเข้าไมโครเวฟอะไรอย่างเงี้ยก็ยอมรับว่า
อะไรล่ะ อา มันก็มีสารกันบูดนะ
ใช
สิ่งเหล่านี้นะคะก็คือสังเกตดูนะคะแล้วก็ลองหลีกเลี่ยงดูเพราะว่าปัจจุบันน่ะขนมปังมันก็มีแบบไร้สารกันบูดแล้วนะมีหลายยี่ห้อนะคะที่ไม่ใช่ยี่ห้อตามท้องตลาดทั่วๆไปนะคะเพราะว่ายี่ห้อบางแบรนด์นะคะคุณผู้ชมค่ะเอาวางไว้เป็นเดือนหลังจากที่หมดอายุในฉลากแล้วเนี่ย
่ ก็ยังไม่เสีย
รายังไม่ขึ้นเลยจริงๆนะคะอันนั้นก็ลองไปหาดูเอาที่มันเป็น Homemade ก็ได้
ขอถามหน่อยเถอะแล้วเพื่อนเก็บขนมปังหมดอายุไว้ทำ
ไม่คุณเคยไหมคุณไปต่างจังหวัดสักอาทิตย์หนึ่งหรือเป็นเดือนอย่างเงี้ยช่วงน้ำท่วมไง
อ่าฮะ
เคยไหมเมื่อปี54ที่น้ำท่วมฉันเคยไงเออเก็บขนมปังยี่ห้อหนึ่งทิ้งไว้แล้วก็กลับไปต่างจังหวัดเพื่อหนีน้ำท่วมเพื่อกลับมาปรากฏว่าฉลากหมดอายุไปตั้งนานก่อนที่จะขึ้นเครื่องไปหนีน้ำท่วมไปแล้วไงกลับมารายังไม่ขึ้น
หนีน้ำท่วม
อืมนะคะอันนั้นก็คือสารกันบูดแน่ๆเปลี่ยนลองดูว่าปัจจุบันร้านขนมปังก็เยอะนะ เออ
ส่วนใหญ่ก็7 วันน่ะอืม
ก็ลองดูนะคะ Homemade ใช่นะคะอันนี้ก็คือเกี่ยวกับสารกันบูดนะคะแต่ว่าการที่พูดถึงในส่วนของสารอาหารที่มันขาดไปนะคะคุณผู้ชมมันมีวัยชราเป็นวัยหนึ่งที่ค่อนข้างจะขาดสารอาหารเยอะ
ประมาณนั้น ค่ะ
อืม
ก็คือเริ่ม40 50
ใช่ 40อัปขึ้นเงี้ยก็จะค่อนข้างจะขาดสารอาหารเพราะว่า
ใช่
ด้วยอะไรอะด้วยสุขภาพของเขาเองทำให้เกิดความเบื่ออาหารได้ง่ายขึ้น
ภาวะเครียด
ภาวะด้วย
จากการทำงานภาวะเครียดจากการรถติดอะไรหลายๆอย่างมันทำให้เกิดอาการเบื่ออาหารรู้สึกว่าแล้วก็ทำให้เกิดอาการพักผ่อนไม่เพียงพอ
ใช่ค่ะ ใช่ อืมถึงว่าเมษาเบื่ออาหาร
เป็นเพราะอาหารไม่อร่อยหรือเปล่า
<laughs> stun <chuckles> เพราะเมษาอยู่ในวัยชราค่ะเมษาก็จะเริ่มเบื่ออาหารไม่เกี่ยวเหรอไม่เกี่ยวนะ <laughs>
ไม่ใช่ ไม่เกี่ยวเป็นโรคแค่แบบเป็นโรคกลัวอ้วน
ค่ะการที่ทำวันนี้เราจะพูดถึงในส่วนของสารอาหารที่มันหายไปพอหายไปปุ๊บก็จะมีกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่เราจะข้ามวัยเด็กไปละกันเป็นวัยผู้สูงอายุที่เป็นกลุ่มหนึ่งที่ค่อนข้างจะพบการที่เขาจะเป็นโรคเกี่ยวกับพวกขาดสารอาหารค่อนข้างจะเยอะมาก
อ่า กลุ่มไหนคะ
ค่ะกลุ่มผู้สูงอายุหรือวัยชราที่มีอายุประมาณ 40 50 60 ปีขึ้นไปเพราะจริงๆปัจจุบันจะเห็นได้ว่าผู้สูงอายุปัจจุบันเนี่ยมีมากขึ้นกว่าเดิมเยอะมาก
อืม ค่ะ ค่ะ
นะคะแต่มีมากขึ้นก็จริงอยู่นะคะคุณผู้ชมแต่จะอยู่แบบเป็นคนมีโรคนะคะโรคเบื้องต้นที่เห็นได้ชัดก็คือโรคขาดสารอาหารซึ่งบางทีลูกหลานที่อยู่รอบตัวเขาอะค่ะค่อนข้างจะเพิกเฉยหรือถือว่าเป็นโรคที่ไม่สำคัญคล้ายๆโรคปวดเมื่อยที่เราเคยพูดถึงไง
อ่าใช่
นะคะก็คือลูกหลานก็จะเพิกเฉยลูกคุณพ่อคุณแม่บ่นว่าโอ้ยไม่ค่อยอยากอาหารอยากอะไรเขาก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยก็ค่อยกิน
ค่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวหิวก็ทาน
ใช่ใช่แต่จริงๆแล้วเนี่ยอาจจะเกิดจากลักษณะทางกายภาพของเขาที่เปลี่ยนไปไม่ว่าจะเป็นพอกินเข้าไปแล้วเขาอาจจะท้องอืดฟันไม่เหมือนเดิมสุขภาพฟันไม่เหมือนเดิมเพราะว่าฟันไม่ได้แข็งแรงเท่าเดิมแล้วไง
ค่ะ เคี้ยว อาจจะแบบรู้ ฟันเริ่มโยกเริ่มแบบเริ่มมีปัญหาคือแบบเริ่มไม่อยากทานเพราะแบบรู้สึกทานแล้วไม่อร่อยเหมือนเดิม
ใช่ ค่ะ ใช่หรือบางทีต่อมรู้รสหรือต่อมรับรสชาติในปากอะค่ะมันไม่เหมือนเดิมกินแล้วไม่ได้อร่อยบางคนกินเผ็ดจากเมื่อก่อนตอนเป็นหนุ่มเป็นสาวอาจจะชอบทานเผ็ดมากๆแต่พออยู่ในช่วงที่สูงวัยไปแล้วเนี่ยอาจจะทานเผ็ดไม่ได้ก็มี
ใช่
หรือบางกินเค็มกินหวานกินอะไรมากไม่ได้อันนี้คือต่อมรับรู้รสชาติเขาเปลี่ยนไปมันก็จะกลายเป็นปัญหาของเขา
โชคดีนะที่เป็นคนกินอาหารคลีน
จ้าคลีนมาก
ในมื้อกลางวัน
อ๋อเฉพาะมื้อกลางวัน
เฉพาะมื้อกลางวันเรามีหัวหน้าดี
<laughs> หัวหน้าดีทำอาหารให้พวกเราทานทุกวันอาหารคลีนมาก <laughs>
คลีนคลีนจานเลย
นะคะก็บางทีเกิดจากการที่เขาสะสมมากๆที่แบบผู้สูงอายุที่ขาดสารอาหารบ่อยๆนะคะก็จะส่งผลให้ร่างกายเนี่ย
ค่ะ
คือขาดสารอาหารที่มีประโยชน์เข้ามาซ่อมแซมเพราะว่าร่างกายถึงแม้ว่าเขาจะไม่ค่อยอยากกินอาหารเนี่ยแต่ร่างกายยังต้องการอาหารเพื่อมาซ่อมแซมเพื่อมาบำรุงสุขภาพแล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายเขาอยู่
ค่ะ ใช่ ใช่
นะคะ
แล้วเขาบอกว่านะแคทในเรื่องของตัวการแพทย์จีนเนี่ยเรียก
ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องของสารอาหารที่จำเป็นเนี่ยเขาเรียกว่าสารจริง
ค่ะ สารจริง
จริงที่ตัด
จริงจอจานสระอิงองู
สระอิ งองูตัดรอเรือทิ้งนะคะ
สารจริง
เมื่อพร่องไปแล้วเนี่ยหรือน้อยเกินไปเนี่ยจะทำให้มีอาการอ่อนเพลียกำลังถดถอยนะคะหรือว่าคือพูดง่ายๆว่าพากำลังถดถอยนี้วิธีการแก้ของเราก็คือต้องไปบำรุงที่ไตอะค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ อืม ค่ะบำรุงยังไงคะ
บำรุงไตยังไงเราก็จะมีในเรื่องของตัวสารอาหารก็คือ ตัวนี้จะเป็นในเรื่องของการรากฐานในเรื่องของการบำรุงเลยก็คือ
ค่ะ
ในเรื่องของการทานก็จะเป็นพวกสมุนไพรจริงๆมันมีนะอาหารบำรุงสัตว์ไม่ใช่สัดส่วนบำรุง
อืม <laughs> บำรุงสัตว์บำรุงสัดส่วน
ไม่ใช่ บำรุงส่วนต่างๆของอวัยวะของส่วนต่างๆของร่างกาย
อา ค่ะอา
ใช้คำผิดไปนิดนึงนะคะก็อย่างเช่นกระชายดำ
ค่ะ อืม
ขิงโสม
นี่คือบำรุงดูแลไตโดยเฉพาะใช่ไหมคุณ
ใช่ค่ะเป็นอาหารที่บำรุงไตโดยเฉพาะค่ะท่านผู้ชมก็จะเป็นกระชายดำขิงโสมซึ่งจริงๆในน้ำก้านตองของเราก็มีส่วนผสมของกระชายดำไม่ต้องไปหาที่ไหนไกล
แน่นอนค่ะ
แล้วก็มีในเรื่องของตัวที่เป็นแบบช่วยตัวเนี้ยถ้าเกิดเราทานในเรื่องของการบำรุงไตดีแล้วเนี่ย
ค่ะ
โรคที่จะไม่มาเยี่ยมเยียนเราโรคที่จะแบบไม่เข้าไม่ถามหาเราดีกว่าก็จะเป็นโรคหลอดเลือด
อืม อืม
โรคเบาหวานหรือว่าแม้กระทั่งในเรื่องของตัวพวกแบบโรคหัวใจ
อืม
พวกเนี้ยมันก็จะแบบไม่กล้ามาทักทายเราละ
อ๋อคือจะกลัวเราว่างั้นเถอะถ้าเรากินพว่กขิงพวกกระชายดำเข้าไปใช่ไหมคะงั้นอย่าช้าอยู่ใยอะน้ำสมุนไพรก้านตองก็มีใกล้ๆมือกระดกกันเลยไหมเอาเลยไหมกินเลยไหมเราสักหน่อยไหม
ใช ใช่ค่ะ มีกระชายดำ โชว์เลย
<laughs> ไม่
เมื่อเช้าทานออกมายังดื่มออกมายัง
อืม เรียบร้อยแล้วค่ะทุกเช้าแน่นอนนะคะก็คือทีนี้กลับมาในส่วนของโรคขาดสารอาหารของผู้สูงอายุนะคะบางทีเนี่ยเขาจะไม่ค่อยกล้าทานอาหารเมษาเพราะว่าทานไปแล้วระบบย่อยเขาจะไม่ค่อยเหมือนเดิม
ค่ะ ค่ะ เขากลัวท้องอืดท้องเฟ้อ
อืม ใช่หรือท้องอืดท้องเฟ้อท้องผูกนี่แหละเป็นปัญหาของผู้สูงอายุอย่างหนึ่ง
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะก็คือ ต้องเปลี่ยนวิธีการรับประทานด้วยนะพอ
เปลี่ยนเป็น
ทานอาหารคือเขาเรียกว่าอะไรอ่อนๆด้วยนะคะแล้วก็เลี่ยงแป้งมาเน้นผักเน้นปลานะคะแล้วก็ผลไม้บางทีผู้สูงอายุเขาจะมีปัญหาเรื่องเคี้ยวลำบากนิดนึงก็ทำเป็นชิ้นเล็กๆแอปเปิลสาลี่อะเคี้ยวง่ายสาลี่มันจะกรอบๆเปราะหน่อยนะคะ
อ่อนๆ เมื่อวาน
เอาผู้สูงอายุทานไปแล้วนะคะเมื่อวานนี้นะคะก็คือจะเคี้ยวง่ายแล้วก็ช่วยเรื่องระบบขับถ่ายนะคะนี่แอปเปิลนะคะก็คือในส่วนของโรคขาดสารอาหารจะเป็นกันเยอะมากแต่ว่าเขาอาจจะไม่รู้ตัวเขาเองว่าเขาเป็นอยู่หรือเปล่าแต่มันจะส่งผลในร่างกายของเขาก็คือทำให้เขาอ่อนเพลียวูบง่ายนะคะสิ่งเหล่านี้ใช่หมดเลยนะคะแต่ว่าเอ๊ะแล้วถ้าสมมติว่าขาดสารอาหารไปแล้วนี่คุณผู้สูงอายุทั้งหลายที่ดูรายการของเราอยู่ที่เป็นแฟนรายการ
แล้ว ค่ะ ใช่ค่ะ อ่ะ ค่ะ
Happy to Go ล่ะจะมีวิธีการรับประทานอาหารยังไงให้เกิดสุขภาพที่ดีบ้าง
แก้ยังไง เราก็มาดูวิธีการกินเพื่อสุขภาพกันบ้างดีกว่า
ใช่แล้วนะคะ
เนาะก็อย่างจริงๆเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยในเรื่องของเคยสังเกตไหมว่ารุ่นคุณพ่อคุณแม่ของเราหรือว่ารุ่นคุณตาคุณยาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณปู่คุณย่าเนี่ยก็จะมีสุขภาพที่แข็งแรงก็คือพูดง่ายๆเพราะกินอาหารที่ปราศจากสารเคมีนะคะก็คือรุ่นนั้นเนี่ยพูดง่ายๆถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยผักก็ยังเป็นผักปลอดสารไก่ก็ยังเป็นไก่ปลอดสาร
ค่ะ ค่ะ ใช่ๆปลูกธรรมชาตินะไก่ก็เลี้ยงกุ๊กกุ๊กตามบ้านโยนข้าวเปลือกโยนอะไรไปก็อิ่มก็กินกันแล้ว
ไก่บ้าน จิกหนอนจิกอะไรกินไป <laughs>
จิกนอน <laughs> นะคะก็คือปลูกตามบ้านผักก็กินน้ำส้มตำสาดไป